นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 858 กับชื่อตอนพลังแอสโตแลบก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนและ support เราในทุกๆช่องทางวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วีรศักดิ์เป็นอย่างมากนะครับที่ donate มาให้เป็นจำนวนเงิน 30 บาทโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหากำลังเข้มข้นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดกั้นการมองเห็นเอาล่ะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับได้ริเริ่มผังก่อเกิดสำเร็จเขาก็ได้เปิดใช้งานพลังร่างอวตารวังวนพันแดนบัดนี้นั้นลู่โจกำลังเรียนรู้นะครับและศึกษาเกี่ยวกับพลังของร่างอวตารวังวนพันแดนมันนั้นเป็นอะไรที่ช่างทรงพลังเหลือเกินลู่โจที่กำลังลอยอยู่เหนือห้องโถงรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อยนะครับเมื่อเห็นหลุมความเสียหายที่ถูกสร้างขึ้นด้วยพลังของเอสโตแลบทองคำก่อนหน้านี้ในขณะเดียวกันเขาเองก็สับสนพลังที่ได้จากยงควรจะเป็นพลังแห่งการป้องกันไม่ใช่เหรอแล้วลำแสงพลังโจมตีนี่มันอะไรกัน การโจมตีก่อนหน้านี้นะครับสามารถเจาะทะลวงได้ทุกอย่างเป็นลำแสงทำลายล้างอย่างไม่ต้องสงสัยลู่โจมองดูอวตารอีกครั้งสีทองของร่างอวตารส่องสว่างอย่างได้ชัดอย่างเห็นได้ชัด ยังไงซะพลังของผังก่อเกิดก็ขึ้นอยู่กับหัวใจของผังก่อเกิดถ้าหากอย่างนั้นพลังของการป้องกันของร่างอวตารฉันก็คงเพิ่มขึ้นเหมือนกันสินะลู่โจที่พยายามสัมผัสถึงการป้องกันของร่างอวตารพลังอวตารของเขามีพลังป้องกันเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเป็นธรรมดาที่การใช้ผังก่อเกิดจะช่วยเพิ่มพลังพื้นฐานอย่างใดอย่างหนึ่งและเมื่อจัดวางผังก่อเกิดได้อย่างเหมาะสมในตอนนั้นหัวใจแห่งชีวิตก็จะมอบความสามารถที่เฉพาะตัวที่สอดคล้องกับสัตว์ร้ายที่ได้มาจากสัตว์ร้ายนะครับให้กับผู้ใช้ได้ ไม่นานลู่โจก็คิดอะไรดีๆได้พลังการทำลายล้างของผังก่อเกิดทรงพลังเป็นอย่างมากแล้วตัวเขาจะสามารถใช้ลำแสงทำลายล้างนั้นได้กี่ครั้งกันล่ะลู่โจเหลือบมองไปที่รูโวก่อนที่จะส่ายหัวไม่มีอะไรช่วยได้นะครับเขาช่วยอะไรไม่ได้เขาเพียงแค่ปล่อยให้คนของเนี่ยชิงหยุนซ่อมแซมมันใหม่ในที่สุดลู่โจก็ถอนอวตารของตัวเองลู่โจใช้สุดยอดวิชาแห่งการเคลื่อนย้าย2ครั้งติดจนตอนนี้เขาอยู่ห่างจากหุบเขาอยู่ห่างไกลจากหุบเขาเมคาไปมากนะครับระยะห่างระหว่างที่ลู่โจและหุบเขาเมคาไกลขึ้นเมื่อเทียบกับตอนที่เขาใช้พลังอวตารร้อยวิถีนอกจากนี้ระยะห่างที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่พลังลมปราณที่ใช้กลับใกล้เคียงกัน เดิมทีลู่โจไม่ได้สนใจอะไรกับระยะทางการเคลื่อนย้ายแต่นี่อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญที่จะเป็นตัวตัดสินผลการต่อสู้ได้เดิมทีนะครับการใช้สุดยอดเคล็ดวิชาแห่งการเคลื่อนย้ายไม่ได้ส่งผลอะไรกับการต่อสู้ระยะประชิดนัก ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าระยะทางที่เคลื่อนไหวได้มันไม่ได้มีความหมายอะไรแต่เมื่อระยะทางที่เคลื่อนไหวได้เพิ่มขึ้นนั่นก็หมายความว่าผู้ใช้สามารถลอบโจมตีหรือแม้แต่หลบหนีการโจมตีได้คล่องตัวขึ้นและแน่นอนว่าสำหรับการเดินทางมันมีประโยชน์มากกว่าเดิมเช่นกันก่อนหน้านี้ลู่โจใช้พลังของก๊าซระเบิดจุดสุดยอดพลังเพื่อไล่ตามลู่ลีผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนและผู้ใช้ผังก่อเกิดถึง5ผังนะครับถึงจะทัน แต่เห็นได้ชัดนะครับว่าผังก่อเกิดสามารถเพิ่มความเร็วให้กับผู้ใช้ได้มากขนาดไหนลู่โจแสดงร่างอวตารวังวนพันแดนของตัวเองออกมาอีกครั้งสู่ เสียงพ้องนะครับของพลังดังก้องกังวานไปทั่วทั้งผืนแผ่นฟ้าทันใดนั้นเองร่างอวตารวังวนพันแดนที่มีขนาดความสูงกว่า300ฟุตก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของลู่โจแสงสีทองและขนาดของดอกบัวนะครับสร้างความประทับใจให้กับลู่โจมากขึ้นไปอีกที่ด้านหลังของอวตารยังถูกปกคลุมไปด้วยแอสโตแลบขนาดใหญ่นะครับมันกำลังเชื่อมต่อกันเป็นสัญลักษณ์ของผังก่อเกิดของวังก่อเกิดเพลิงแห่งกรรม สู่ เพลิงแห่งกรรมนะครับได้ลุกโชนขึ้นในทันใดเพลิงแห่งกรรมที่ลุกโชนนะครับรอบดอกบัว10 กลีบเช่นกัน ในไม่ช้าเพลิงแห่งกรรมสีทองก็อาบไปทั่วทั้งร่างอวตารลู่ลีไม่มีเพลิงแห่งกรรมแสดงว่าพลังอวตารของฉันต้องเหนือกว่าแน่ ลู่โจพยักหน้าด้วยความพึงพอใจในตอนนี้การจะควบคุมเพลิงแห่งกรรมไม่ใช่เรื่องยากอะไรสำหรับลู่โจลู่โจใช้พลังชีวิตเพื่อควบคุมเพลิงแห่งกรรมนะครับเพลิงแห่งกรรมของเขาหายไปในทันทีลู่โจไม่ต้องการให้ตัวเองเป็นจุดสนใจ มากกว่านี้นะครับลู่โจเริ่มสำรวจรอบตัวก่อนจะมองไปเขาเหลือบมองไปยังภูเขาที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกลก่อนจะบ่นพึมพำขึ้นเอาเป็นที่นี่ก็แล้วกันลู่โจได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในครั้งก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับเขาตั้งใจมาที่หุบเขา ลูกนี้ก็เพื่อทดสอบพลังใหม่ลู่โจใช้เคลื่อนย้ายพลังอวตารนะครับไม่นานลำแสงพลังงานสีทองก็พวยพุ่งออกมาจากผังก่อเกิดของแอสโตแลบตูมลำแสงสีทองนะครับลำแสงทำลายล้างขนาดใหญ่พุ่งไปที่หุบเขาลูกมหึมาการโจมตีครั้งเดียวนะครับทำให้หินขนาดใหญ่ กลิ้งลงมาจากหุบเขาอีกครั้งตูมลำแสงทำลายล้างนะครับลำแสงสีทองถูกปลดปล่อยออกมาเป็นครั้งที่สอง หุบเขาใบเดิมนะครับเต็มไปด้วยหินที่กลิ้งลงมามากขึ้นเรื่อยๆไม่นานนักหุบเขาลูกนั้นก็ถูกถล่มลงมานี่มันลู่โจรู้สึกประหลาดใจในพลังของผังก่อเกิดที่ได้มาจากหัวใจของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดประเภทป้องกันมากแต่พลังการโจมตีของมันกลับอยู่เหนือความคาดหมายของลู่โจไปมากนี่ขนาดยงเป็นสัตว์ผังก่อเกิดประเภทป้องกันแล้วถ้าหากใช้พลังของสัตว์ร้ายผังก่อเกิดประเภทโจมตีจริงๆล่ะพลังการโจมตีมันจะไม่แข็งแกร่งไปมากกว่านี้อย่างนั้นหรอกเหรอทันใดนั้นลู่โจก็นึกไปถึงยู่เฉินซูไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่ยู่เฉินซูไม่ได้เกรงกลัวอะไรเขาที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ใช้ผังก่อเกิด ลู่โจที่คิดเรื่อยเปื่อยตัดสินใจจะปลดปล่อยพลังของพังก่อเกิดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้นะครับพลังความแข็งแกร่งของลำแสงถูกลดทอนเป็นอย่างมาก และพอแบบนั้นลู่โจจึงยืนยันขีดจำกัดของตัวเองณปัจจุบันณเวลานี้ได้ พลังของผังก่อเกิดของเขานะครับเขาในตอนนี้สามารถยิงลำแสงทำลายล้างจากแอสโตแลบได้เพียงแค่3หรือ4ครั้งเท่านั้น ในตอนนั้นเองลู่โจก็นึกอะไรขึ้นมาได้ เขาใช้พลังปราณจำนวนมากเพื่อควบคุมพลังอวตารวังวนพันแดน เอาละนะ พลังอวตารร้อยวิถี พลังอวตารลู่โจหดตัวลงแอสโตแลบที่เคยมีหายไปไม่นานร่างอวตารของเขาก็กลับกลายเป็นร่างอวตารร้อยวิถีอีกครั้ง ลู่โจรู้สึกราวกับตัวเองเป็นกบในกะลา มันเหมือนกับในตอนที่เขาตระหนักได้ถึงความต่างชั้นระหว่างผู้มีพลังอวตาร9กลีบและผู้มีพลัง10กลีบ ในเวลานี้เขารู้แล้วว่าพลังอวตารร้อยวิถีนั้นอ่อนแอแค่ไหนเมื่อต้องมาเทียบเคียงกับพลังอวตารวังวนพันแดน หลังจากที่ตระหนักทุกอย่างได้ลู่โจก็ถอนพลังอวตารขนาดเล็กกลับ เขาวางแผนที่จะบินกลับไปยังหุบเขาเมฆาด้วยเส้นทางเดิม ทันทีที่ลู่โจจากไปนะครับ อย่างไรก็ตามในตอนนั้น มีผู้ฝึกยุทธที่มีผมยุ่งเหยิงใบหน้าสกปรกก็บินออกมาจากซากก้อนหินใหญ่ยักษ์ที่เคยทับร่างเขาเอาไว้ ร่างกายของเขาสั่นเครือในขณะที่เหลือบมองไปรอบตัว ใบหน้าของเขาดูตื่นตระหนกจนเห็นได้ชัด เอ้สวรรค์ข้าทำผิดอะไรกัน ได้โปรดหยุดลงโทษข้าด้วย หยุดลงโทษข้าเถอะ นี่ข้าโดนลงโทษเรื่องอะไร ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนโดนลูกหลงไปนะครับโชคดีที่เขาไม่ตายภาพตัดมาณหุบเขาเมฆาสภาพอากาศกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง วงแหวนจักรพรรดินะครับได้หายไปเนี่ยชิงหยุนและหลี่ยุนเจิงจักรพรรดิหนุ่มมองดูรูโบนะครับบนโถงใหญ่ของยอดเขาด้วยสีหน้าแห่งความว่างเปล่า หัวใจกำลังเต้นแรงฝ่าบาทท่านเป็นถึงศิษย์หลานของผู้อาวุโสลู่ท่านช่วยพูดกับผู้อาวุโสลู่แทนข้าได้หรือเปล่าข้าอยากให้เขาหยุดทำลายหุบเขาเมฆาได้แล้วเนี่ยชิงหยุนเอ่ยปากขอลียิน เอ่ยปากนะครับพูดกับหลี่หยุนเจิงผู้เป็นจักรพรรดิหนุ่มด้วยความลำบากใจและมองไปที่ห้องโถงใหญ่ ข้าจะลองดูก็แล้วกัน และเพราะแบบนั้นเองเนี่ยชิงหยุนจึงได้สั่งให้สาวกเก็บกวาดนะครับห้องที่เสียหายอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยชิงหยุนก็ได้เลือกสาวกที่สวยที่สุดเพื่อไปยังยอดห้องโถงใหญ่ที่ของยอดเขาที่สองและเพราะความโกลาหลที่เกิดขึ้นเซี่ยชางชิวเม่งชางตงและคนอื่นๆจึงมาด้วยความอยากรู้อยากเห็นยวนเอ๋อมาถึงก่อนก็รีบส่งเสียงศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่รองพวกท่านกลับมาแล้วสินะอยู่ช้างหลงและอยู่เฉิงไห่ที่เพิ่งมาถึงก็ลงมาจากฟากฟ้าพวกเขารีบทักทายยวนเอ๋อหอยสังตอบรับด้วยความยินดีหลังจากนั้นนะครับผู้ฝึกยุทธทุกคนก็เริ่มโค้งคำนับทักทายกับยู่เฉิงไห่และยู่ช้างหลงท่านหนึ่งท่านสองยู่เฉิงไห่เห็นทุกคนนะครับถามด้วยความสับสนแล้วท่านอาจารย์อยู่ไหนกันเมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยชิงหยุนก็มีสีหน้าท่าทีเปลี่ยนแปลงไปมันเป็นความผิดของข้าเองผัวอาวุโสลู่ออกจากที่นี่ไปแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจกับที่พักของข้าแน่ข้าได้สั่งให้สาวกรีบซ่อมแซมปรับปรุงให้เรียบร้อยและนอกจากนี้ข้ายังสั่งให้สาวงามนับ20คนรอรับใช้ผู้อาวุโสลู่อยู่บนยอดเขาที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยยู่เฉิงไห่ได้ฟังแบบนั้นเหลือบมองไปที่สาวกสาวด้วยความสับสนดูเหมือนว่าท่านจะใจกว้างเกินไปแล้วไม่ไม่ไม่นี่มันเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นมันไม่ได้คุ้มค่าอะไรที่จะกล่าวถึงหรอกเนี่ยชิงหยุนกล่าว ในขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยลู่โจก็กลับมาทุกคนนะครับคารวะลู่โจอยู่ชางหลงยู่เฉิงไห่เองก็ทักทายหลังจากนั้นนะครับ ลู่โจที่เห็นทุกคนมารวมตัวก็สงสัยและถามขึ้นพวกเจ้ามารวมตัวกันทำไมมีเรื่องอะไรกันหลี่หยุนเจิงที่ได้ฟังแบบนั้นตอบกลับอาจารย์ปู่เจ้าสำนักเนี่ยได้หาสาวสวยทั้งหมด ที่หาได้มารอรับใช้ท่านเป็นการส่วนตัวแล้วต่อจากนี้เป็นต้นไปพวกนางจะดูแลท่านอย่างดีและก็เพราะห้องโถงใหญ่แห่งยอดเขาที่3ต้องได้รับการซ่อมแซมเพราะแบบนั้นเจ้าสำนักเนี่ยจึงเชิญท่านไปพัก ที่ห้องโถงใหญ่ของยอดเขาที่2แทนเนี่ยชิงหยุนคารวะนะครับครั้งนี้ผู้อาวุโสลู่ต้องพึงพอใจแน่สีหน้าลู่โจเปลี่ยนไปสีหน้าของเขาแข็งกร้าวขึ้นมาทันทีไร้สาระถ้ามีเวลาเหลือมากแล้วแล้วก็ไปเอาเวลาที่เหลือมาฝึกฝนซะเจ้าก็ด้วยไปใส่หัวไปหลี่หยุนเจิงและเนี่ยชิงหยุนพูดไม่ออกทุกคนที่ได้ฟังรีบจากไป ส่วนพวกเจ้าสองคนอยู่กับข้าก่อนครับท่านอาจารย์หลังจากทุกคนไปลู่โจก็เริ่มถามถึงสถานการณ์ของลานสงครามเทวาลัยทั้งคู่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างนะครับรวมไปถึงสิ่งที่ได้พบและสิ่งที่ได้ยินมาจากโรงเตี๊ยมให้กับผู้เป็นอาจารย์ฟังหลังจากรายงานทุกอย่างยู่เฉิงไห่ก็ถามต่อด้วยความสงสัยท่านอาจารย์มีข่าวลือว่าท่านได้สังหารยู่เฉินซูไปแล้วเรื่องนั้นเป็นความจริงสินะขอรับลู่โจไม่จำเป็นต้องปฏิเสธความจริงนี้ถูกต้องข้าสังหารยู่เฉินซูไปแล้วสีหน้าของยู่เฉิงไห่ผู้เป็นศิษย์เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเขารวบรวมสติก่อนที่จะถามต่อนอกจากนี้ข้ายังได้ยินมาว่าเทือกเขาวังวนวิหาพังทลายเรียบร้อยแล้วที่นั่นมีคนเห็นพลังอวตารที่นั่นมีคนเห็นผู้มีพลังอวตารดอกบัวดำปรากฏขึ้นการปรากฏตัวของเขาได้สร้างหายนะกับเทือกเขาวังวนวิหาเรื่องนั้นเป็นความจริงสินะครับ ใช่ผู้มีพลังอวตารดอกบัวดำปรากฏตัวที่นั่นก็จริงแต่เรื่องสร้างหายนะหนักเกินจริงไปหน่อยพวกเขาไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆพวกเจ้าไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังเลยจริงๆขอบคุณสำหรับคำชมท่านอาจารย์หลังจากนั้นลู่โจเหลือบมองยู่ฉางหลงแสดงอวตารของเจ้าออกมาซะแม้ว่าเขาจะสับสนแต่ยู่ฉางหลงก็แสดงพลัง อวตารที่ไร้ซึ่งกีบดอกบัวนะครับที่มีขนาดเล็ก9กีบปรากฏบนฝ่ามือของยู่ช้างหลงลู่โจเฝ้ามองอวตารอย่างละเอียดการไม่มีดอกบัวทองคำทำให้ร่างอวตารดูแปลกไปจากเดิมเล็กน้อยถ้าหากยู่ช้างหลงไม่มีดอกบัวทองคำแน่นอนว่าเขาจะต้องไม่มีแท่นดอกบัวสำหรับใช้งาน ริเริ่มผังก่อเกิดด้วยแล้วยู่ช้างหลงจะริเริ่มใช้งานผังก่อเกิดได้ยังไงกันในอนาคตก่อนจะมาถึงดินแดนดอกบัวแดงลู่โจไม่เคยตระหนักเรื่องของการมีอยู่ของผังก่อเกิดนี้มาก่อนเลยเมื่อเห็นสีหน้าของผู้เป็นอาจารย์นะครับยู่ชางหลงก็ถามด้วยความสงสัยท่านอาจารย์พลังของข้ามีอะไรแปลกไปอย่างนั้นสินะครับ ไม่ <coughs> ข้าก็แค่ตรวจสอบการฝึกฝนพวกเจ้า ทั้งคู่ต้องขยันให้มากกว่านี้ศิษย์จะไม่ทำให้ท่านผิดหวังลู่โจพยักหน้าดีหลังจากนี้อีก2 วันพวกเจ้าจะต้องตามข้ามาพวกเราจะไปลานสงครามเทวาลัยกัน ภาพตัดมาในขณะเดียวกันนะครับณฟากฝั่งของดินแดนยานดอกบัวทองคำในศาลาทางใต้ของจีนถิงซาน <coughs> โจจี้เฟิงเหลือบไปเห็นจดหมายในมือผู้มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบ2 คนปรากฏตัวขึ้นที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ผู้นำเกาะเพิงไหลเองก็ไปถึงพลังอวตารเก้ากีบแล้วเช่นกันในตอนนี้ทั่วมณฑลทั้ง9ได้รับการซ่อมแซมมีเพียงสัตว์ทะเลบางส่วนเท่านั้นที่เป็นปัญหากับดินแดนดอกบัวทองคำของพวกเราอยู่สัตว์ทะเลสือวูยานะครับศิษย์อัจฉริยะของจินถิงซานได้ฟังแบบนั้นก็สับสนตัวเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเลยวันนี้ที่ข้าเรียกทุกคนมาก็เพราะมีเรื่องสำคัญที่ต้องหารือด้วยในขณะนั้นเองหมิงซื่ออินที่กำลังพิงเก้าอี้ก็ตอบรับอย่างเฉยชาเอ๊เจ้าจะพูดเรื่องอะไรกันล่ะตัดสินใจไปเลยสิ ฮงฮงฮงชงฉีนะครับส่งเสียงร้อง2 ครั้งก่อนที่จะตะปบขาของหมิงซื่ออินเอ๊ดูสิแม้แต่สัตว์เลี้ยงข้าก็ยังเห็นด้วยสือวูหยานะครับเมินสิ่งที่หมิงซื่ออินพูดนะครับก่อนที่จะเริ่มพูดอย่างตรงไปตรงมาพวกเราควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างของดินแดนยานรวมไปถึงมณฑลทั้ง9ได้แล้วแต่ท่านอาจารย์นะยังตกอยู่ในอันตรายตอนนี้พาหนะที่จะใช้เดินทางไปยังดินแดนดอกบัวแดงก็ได้รับการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว พวกเราจะสร้างกระสวยอากาศพวก เรายังสามารถสร้างกระสวยอากาศได้แล้วด้วยช้าก่อนหมิงซื่ออินรีบขัดจังหวะได้ยืนขึ้นอย่าบอกนะว่าเจ้าต้องการให้พวกเราเดินทางไปยังดินแดนดอกบัวแดงนะก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ EP นี้ ก็เอาแล้วล่ะสิครับตอนหน้ามาดูกันนะครับว่ากองกำลังนะครับการมาของ ชาวจีนถิงซานที่จะมาเยือนยังดินแดนดอกบัวแดงกับลู่โจที่อีก2 วันนะครับเขานั้นตัดสินใจที่จะบุกไปยังลานสงครามเทวาลัยซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้ชาวลานสงครามเทวาลัยนั้นที่ไร้ซึ่งยู่เฉินซูถ้าหากไม่มีอะไรที่เป็นอาวุธลับหรือทีเด็ดก็คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับลู่โจก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเหล่าอัจฉริยะทั้ง108จากคนที่เคยเป็นหน่วยวิจัยหน่วยลานสงครามเทวาลัยเดิมที่แม้แต่ยู่เฉินซูนั้นยังขอร้องก่อนตายว่าอย่าได้ปล่อยให้พวกนั้นออกมาเด็ดขาด ระดับความอันตรายของคนพวกนั้นนะครับจะน่ากลัวหรือมีพรสวรรค์ในรูปแบบใดกันแน่ต้องมารอดูกันเลยนะครับ กลุ่มคนที่แม้แต่ยู่เฉินซูยังต้องหวาดหวั่นพวกเขานั้นจะเก่งในรูปแบบไหนหรือมีความสามารถในด้านการต่อสู้แบบใดเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนแล้วลู่โจจะสามารถช่วยคู่หูอย่างปูซิกงเปยเซินได้สำเร็จหรือไม่ ก็ในส่วนของฝากฝั่งจินทิงซานนะครับคิดว่าถ้าตัดสินใจที่จะเดินทางมายังดินแดนดอกบัวแดงและแน่นอนนะครับจะต้องเดินทางมาอย่างแน่นอนยังไงซะก็คงมาไม่ทันอีเวนต์ลานสงครามเทวาลัยนะครับเรามาดูกันว่าแล้วถ้าเดินทางมาถึงพวกเขาน่ะจะทำยังไงต่อกับณดินแดนดอกบัวแดง เดี๋ยวตอนหน้านะครับ859สัญญาณอันดีจากสวรรค์ดัง คัง สัญญาณอันดีจากสวรรค์ดังคัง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 นี่ใช่ สัตว์ขี่ของ ลู่โจใช่ไหมครับใช่สัตว์ขี่ในตำนานของลู่โจที่เคยเปิดได้จากระบบเนาะ ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มันได้เปิดตัวไปหรือยังนะครับถ้ายังไม่เปิดตัวก็น่าจะเป็นEP หน้าเนาะเราก็จะได้เห็นกันว่าเจ้าดังกังสัตว์ที่มาจากสวรรค์นะครับสัตว์ที่ได้รับสมญานามว่าสัญญาณอันดีจากสวรรค์ดังกังเนี่ยมันจะมีความแข็งแกร่งและมีความ ทรงพลังมากน้อยขนาดไหนน่าสนใจเป็นอย่างมากสำหรับร่างอวตารวังวนพันแดนของลู่โจนะครับเมื่อได้มาซึ่งร่างอวตารนี้ตัวเขาก็ระลึกได้แล้วว่าร่างอวตารร้อยวิถีนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าพลังอวตารวังวนพันแดนนั้นมันช่างห่างชั้นมากขนาดไหนก็ถูกแล้วนะครับที่วันก่อนลู่โจตัดสินใจที่จะไม่ต่อสู้กับลู่ดีและแน่นอนครับโชคดีที่คนที่มา พบลู่โจนั้นมิใช่คนอื่นนอกจากลู่ดีเนาะถ้าเป็นคนอื่นบอกได้เลยว่าถึงตอนนั้นได้ฉะกันแน่นอน แต่ตอนนี้นะครับมันคงจะไม่เคี้ยวง่ายแบบนั้นแล้วลู่โจของเราเป็นผู้ใช้เพลิงแห่งกรรมผู้มีพลังร่างอวตารวังวนปันแดนร่างอวตารของเขานะครับมีขนาดความสูงมากถึง300ฟุตก็ลองไปหารดูนะครับว่ามันสูงประมาณกี่เมตรเอาเป็นว่าสูงเกือบเกือบเสียดฟ้านั่นแหละครับแล้วแต่นะครับ ท้ายที่สุด ร่างอวตารของลู่ลีนะครับผู้ใช้ผังก่อเกิดมากถึง5ผังก็ยังคงต้องใหญ่กว่าลู่โจอย่างแน่นอนลู่โจตอนนี้เริ่มผังก่อเกิดไปได้หนึ่งนะครับกับผังก่อเกิดแห่งการป้องกันของยงนี่ยังสามารถยิงลำแสงแอสโตแลบนะครับหรือลำแสงทำลายล้างสีทองได้ถึง 3-4 ทีอานุภาพทวีคูณนะครับที่สามารถเจาะทะลวงและทำลายทุกสรรพสิ่งที่ขวางหน้าได้แล้วถ้าได้พลังแห่งการป้องกันถ้าได้พลังแห่งการโจมตีมานะครับไม่รู้เลยว่าลำแสงมันจะเปลี่ยนไปหรือลำแสงทำลายล้างนี้นั้นจะสามารถปัดเป่านะครับภูเขาทั้งลูกได้หรือเปล่าก็ต้องมารอดูนะครับว่าความสามารถของยงที่เป็นสัตว์ร้ายระดับ ความป้องกัน ความสามารถมันจะทนทานมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราก็ได้เห็นกันแน่นะครับกับความสามารถผังก่อเกิดป้องกัน